เห็นได้ไงวะ
ไม่ตะกี้เขาไม่เห็นเธอน่ะเธอไม่ดับเครื่อง
เห็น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 ไม่งั้นเขามานี่ได้ไงอ่ะ
ไม่เขาได้ยินเสียงเธอไม่ดับเครื่องไง
อ้าวเหรอ
เออเขาได้ยินเสียงรถแต่เธอถ้าเธอดับเครื่องเขาก็ไม่เห็นเราเขาหาเขายังหาไม่เจอตอนแรก เขาขึ้นมาได้นะ
ชนชน โอ้ดักเฉย โอ้โหไอ้เหี้ย เฮ้ยอันนี้มัน <laughs> โหอันนี้ดักดักแล้วก็ยิงล้อเลยเหรอครับ ไม่ปล่อยให้เล่นเลยเหรอเลยเหรอ
ใช่นะครับ
ไม่ดักดักแล้วยิงล้อเลยเหรอครับ
มันมีไม้เดียวเนาะตอนนี้เนาะ
เล่นไหมครับ
ไม่ไม่ไม้เดียวอันนี้สองไม้นะเมื่อกี้เหมือนมาเติมแล้วมายิงเลยอะ
ผมไม้สอง
อ๋อเมื่อกี้ตามมาใช่ตามมา
เขาไม้หนึ่งครับ
ไม่ไม่เมื่อกี้มาจอดรอเลยนะเมื่อกี้
แต่แรกครับ
อ่าผมวอลบอกเองอะ
อ่าก็ก็ก็ต้องจอดรอครับ
ไม่ไม่มาแล้วมาชนแล้วมายิงเลยเหรอ
จะเล่นไหมอันนี้
ไม่คิดจะให้เล่นหน่อยเหรอครับ
เล่นครับเล่นเลยไป
เล่นเล่นเลยครับไปเล่นเลย
ไม่ไม่แล้วแล้วแล้วยิงไปแล้วอ่ะแล้วยิงไปแล้วอ่ะ
ยิงยิงแล้วก็เล่น
ซ่อมไหมให้
ไม่คือ
ได้ครับ
ให้ซ่อม
มาดักหลายรอบแล้วอ่ะผมผมเห็นหลายรอบแล้วนะ
ให้ซ่อม ให้ซ่อมปั๊มหนึ่ง เฮียซ่อมไหม
อันนี้เล่นต่อไหมถ้าถ้าไม่เล่นต่อก็มอบได้ครับ
ไอ้เหี้ย
เอ้า
ผมนึกว่าตุยไปแล้ว
ฮะ
บอกเขาเดี๋ยววอลเรียกให้
พี่ตำรวจ
แม่ง
ครับ
พี่ตำรวจที่ขับไปเมื่อกี้ชนผมแล้วก็แล้วก็หายไปเลยอ่ะ
นั่นแหละ
<laughs> มีแต่เรื่อง
น่าน่าจะแค่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปติดต่อสอนอกันเนาะ
เดี๋ยวแล้วครับปกติปกติก็เหี้ยแล้วครับ
โอ้โหโอ้โหแบบชนปิวเลยอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
ขอโทษครับขอโทษครับ
ไอ้เหี้ยมาส่งตึงเฉย สามไม่อะไรตอนแรกไม่อะไรแล้วกับตำรวจอะไม่แบบผมไม่ได้แบบไม่ได้แบบอคติอะไรละตอนนี้เริ่มอคติคนนี้ละไอ้เหี้ย ดักสองรอบแล้ว
เล่นเลยเล่นเลยเล่นครับเล่นเลยครับ
เจ็ดแปด
เล่นเลยครับเล่นเลยเล่นเลย นะครับไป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 
เป็นเฮียอะไรสัส
ไปครับไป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 
อ้าว
ไปครับไปเล่นเลยเล่นเลยไปไป
ไปไหนไปไหนเป็นไรเปล่า
ไปเลยครับ เหินใหญ่เหินใหญ่เหินใหญ่ครับผม
เป็นเฮียอะไรปะเนี่ยไอสัตว์
มุ่งหน้าเหินใหญ่
ออกเวรเจอกูไอ้เฮียเนี่ยผมบอกเลย
ไม่ได้ลงมานะ เขาอยู่ข้างบน
ใช่ ผมได้บ้านครับผม ก็ติดก็ติด โอ้ยโอ้ยอย่างนั้นใจะเย็น ลงรางน้ำ รางน้ำไปทางสุดรอ
ตอนแรกผมไม่แบบไม่ได้ซีเรียสนะกับตำรวจผมเฉยๆนะแต่คนเนี้ยแม่งเริ่มอคติไล่สัตว์
เหลือคันเดียวได้อยู่ครับเธอคันเดียวเอง
ดราม่าอีกแล้ว แล้วคิดว่าผมไม่มีความรู้สึกเหรอครับ แล้วผมคิดว่าผมไม่มีความรู้สึกเหรอ
ไม่จริงแล้วก็
ที่ผมโดนเงี้ย <laughs> ได้ดูผมมามานานหรือยังอะว่าแบบ
แต่เขาไม่ได้ไต่ลงมานะ
ผมไม่ได้ซีเรียสกับตำรวจมานานแล้วนะ
ไม่หาแอบเหรอ
มาเจออย่างงี้มันก็แบบมันก็ไม่ใช่อ่ะ
อยู่ตรง
คันเดียวเองเธอหลุดได้สบายอยู่แล้วสู้ เขาเห็นนะว่ามาทางเนี้ย จอดจอดตรงนี้ได้นะ เขาเหินไปนู่นแล้ว
ไม่ผมแค่ถามว่าผมไม่ผมไม่มีความรู้สึกเหรอ จะให้ผมเดินแล้วยิ้มแล้วเถื่อเขาทำกับคนอื่นนะ แล้วเผื่อมันเป็นตำรวจดำอ่ะ เผื่อมันเป็นตำรวจดำอ่ะให้แบบให้คนก็ตองหน้ายิ้มตาปิบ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 เหรอ ผมก็รู้ผมผมก็เข้าใจว่าตำรวจเขาเป็นไงอ่ะ ไม่ใช่ผมไม่เข้าใจ <laughs> คือผมผมผมเจออย่างนี้ผมผมไม่อะไรอย่างเงี้ยตอน
แอบแอบไม่ครบเลยเธอเดี๋ยวก็โดนไล่อีก
ตอนตำรวจจับอ่ะผมไม่ได้แบบไม่ได้ซีเรียสผมไม่มานั่งหัวร้อนแบบนี้นะแต่ผมแบบเจอครั้งนี้มันแบบมันเกินไปไง มาอะไรอะมาแบบไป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 แหละวอกับเพื่อนเหรอ วอกับเพื่อนเหรอ วอกับเพื่อนวอแบบนี้ไงไปไปเขารู้ป่าวว่าไปไหนอะ ผมงงที่มาบอกว่าอะไรตำรวจมีว่าผมผมเข้าใจครับว่ามีความรู้สึกอะ ตอนแรกผมก็ไม่ได้อะไรได้ได้ดูถูกผมจริงหรือเปล่าตอนที่ผมผมจับอะผมโดนจับอะแล้วแบบตำรวจบางทีก็แบบชนผมบัมบัมบัมผมบ้างเนี้ยได้ดูผมจริงหรือเปล่า ว่าแบบผมก็ไม่ได้อะไรอะผมก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องที่แบบเขาบอกว่ามันตามหน้าที่อะถูกปะล่ะ นี่อยู่ดีๆมาแบบ อันนี้เฉย เออผมไม่ไม่ผมใจเย็นอยู่แล้วผมแค่อยากอธิบายบางคนเขาแบบไม่เข้าใจผมไง เดี๋ยวมาว่าผมแบบอย่างนั้นอย่างนี้อีกไงผม อยากเคลียร์ให้มันจบไง ไม่แต่ออกออกเวรเจอกันแค่มาทรงแบบ
เธอไม่ดับเครื่องอ่ะไม่ได้ยินนะ
นี่ นะครับไม่ไม่แต่แต่ผมก็แบบคนอื่นก็นี่ไง บักคำเอ้ย บักคำเอ้ย <laughs> ห่วย นะครับใจเย็นอยู่แล้วชิวครับชิวชิว แต่ผมอยากอธิบายให้คนที่ไม่เข้าใจให้ผมฟังไง แต่ผมไม่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนความคิดเขาได้หรอก เฮ้ยตำรวจน่ารักผมก็มีผมก็ผมก็ชอบผมก็แบบ ผมก็ชอบอ่ะ ตำรวจดีผมก็พูดดีด้วยพี่ศักดิ์พี่อะไรอย่างเงี้ยพี่ผู้หญิงคนนั้นเขาก็พูดดีผมผมก็พูดดีเขาก็ผมก็พูดดีกับเขา ก็ชิวๆอ่ะ บักลำบักฮัมแหล่ได้ครับอ้าย เออแต่อย่าไปว่าตำรวจเลยครับตำรวจดีก็ดีดีก็ดีมากก็มีครับดีมากหลายทุกคนอ่ะใช่ทุกคนตำรวจแบบนี้น้อยครับ เวลางัดร้านหมดแล้วมั้ง
อ้าวจริงเหรอ
อืม
จะมีคนงัดแล้วเปล่าไปดูไปอ่ะ
อืม น่าผ่านไปยี่สิบนาทีแล้วเขาว่าน่าจะไปละ
ฮอบินอะไรอ่ะ นอนเครียดหรือปะเนี่ยเธอเธอเก่งอยู่แล้ว
ไม่ได้เครียดแค่แบบไม่ไม่เข้าใจคนนั้นเฉยๆ
อืมเมื่อไหร่ก็
เคยเห็นตำรวจพูดแบบนั้นปะล่ะตอนเธอเธอขี่อ่ะ
เห็นอยู่ว่าเขาแบบประชดอ่ะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไม่เขาประชด
เออ ก็นั่นแหละไม่เข้าใจเหมือนกัน ชนปะ
ไม่ชนครับไม่ชน เธอแวะไปสอนอแป๊บนึงได้ปะ
ได้ทำไมอ่ะ
ลองลองลองไปถามเขาดีว่ามันแบบได้เปล่าแบบเนี้ย
แบบไหน
แบบดักแล้วยิงอย่างเงี้ยจะได้รู้จะได้แบบไม่ต้องร้องอะไรเงี้ย
อืม
จะได้แบบเข้าใจว่าเออมันได้นะหรือไม่ได้ เพราะมันมันโดนหลายคนแล้วไงถูกปะล่ะจะได้เออถ้ามันทำได้ก็จะได้บอกต่อไป
รู้ ฮัลโหลอยู่นี่ครับพี่ พี่พี่อยู่นี่
อ่ะอยู่ไหนอ่ะ
พี่พี่พี่อยู่นี่พี่ นี่นี่อยู่หลังพี่อยู่หลังพี่ ว่าไงว่าไงครับพี่
เนี่ยพี่ทำ